สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวอิ๋วพามากินข้าวแลงสีมืดๆแน่จ้ะเปลี่ยนบรรยากาศฝนตกจ้ะพี่น้องกินอยู่นาบ่ได้ก็เลยพามากินอยู่เรือนข้าวมันไก่เป็นถาดเลยจ้ะพี่น้องอย่างใหญ่อลังการงานสร้างแฮงจ้ะนี่น้ำซุปใส่บ่พอสาวอิ๋วก็เลยใส่ถ้วยวางข้างใต้มาจ้ะหิวข้าวแฮงแซ่บๆหืมไก่แบบอลังการงานสร้างเน้นๆเลยจ้ะว้ายไก่ชิ้นใหญ่แฮงสาวอิ๋วเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องถ่ายตอนเฮ็ดบ่ได้จ้ะฝนตกเฮ็ดเองแซ่บเองน้ำซุปจ้ะพี่น้องน้ำจิ้มสุดยอดแฮงจ้ะพี่น้องถูกใจหลาย ฝนตกแฮงแฮงจ้ะพี่น้อง ตกแบบเทลงเลยจ้ะ ทั้งลมทั้งฝน อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าอยู่ถ่ายอยู่ในบ้านนะจ้ะ สาวอิ๋วปั่นเอาเลยจ้ะ ละเอียดยิบ อืมหอมผักชีหอมกระเทียมพริกไทย เฮ็ดเองก็เลยได้ไก่แบบเน้นๆเลยจ้ะพี่น้อง สะใจ อื้อหือสะใจแฮงจ้ะ สมอยากคัก แต่สาวอิ๋วต้มไก่บ่ค่อยเปื่อยปานใดจ้ะ หิวข้าวแรง <laughs> ก็เลยเอาแบบแค่พอดีพอดีก็พอ อืม ตอนฝนตกแต่กี้ หม้อไฟหน้าเรือนสาวอิ๋วไหม้เลยจ้ะ แต่บ่แม่นหม้อเรือนสาวอิ๋วเด้อจ้ะ หม้อเรือนอื่น สาวอิ๋วเริ่มอิ่มแน่แล้วจ้ะพี่น้องเหลือหน่อยนึง เดี๋ยวสาวอิ๋วเอาไว้ให้ต่อรอบดึกจ้ะ คันพี่น้องมักคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า